สวัสดีทุกท่านนะครับ ทางช่องปาล์ม3บาท5บาทนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันที่กลับไปเยือนถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์อีกครั้งครับ ในต้องบอกว่ารอบ 10 ปีนะครับภาพบรรยากาศ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเอามาฝากกันแน่นอนนะครับ รับรองว่าเกมสนุกแน่ครับ เชลซีไปเยือนฟอเรสต์แล้วก็อีกเกมหนึ่งจะเป็นเกมที่เราจะต้องหยุดเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์เดี๋ยวรอดูว่าเราจะทำได้แบบนั้นจริงหรือเปล่าครับ ตอนนี้เราถึงไหนแล้วพี่ชัยครับ
ฮีทโธรครับผม
ใช้เวลาเดินทางทั้งหมด 13 ชั่วโมง
หายอยากเลยกู
ขาจะเป็นง่อยนะ
หายอยาก
ขาจะเป็นง่อย ก็เดี๋ยวเตรียมชมบรรยากาศที่แรกก็น่าจะเป็น Nottingham City Ground ก่อน
ถูกต้อง
แล้วก็ The Bridge
ใช่
The Bridge นี่เราเต็มๆแน่นอน
The Beach ที่มันวันที่เท่าไหร่วันที่6ใช่ไหม
ไปปลายแล้วไปปลายแล้ว
ใช่เพราะมันเลื่อนมีการเลื่อน
ใช่
แต่ตอนนี้คือฮีทโชว์นะฮะตอนนี้ลงฮีทโชว์แล้ว
นะเพราะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะมีบรรยากาศมาเรื่อยๆติดตามได้ติดตามได้ รับรองว่าเก็บมาให้เต็มๆแน่ครับ วันนี้ก็คงจะเข้าที่พักก่อน อาจจะยังไม่มีกิจกรรมอะไรมากมายนะครับ เพราะว่า เรายังไม่รู้จะทำอะไรครับ เพราะว่าเดินทางมา 13 ชั่วโมง ก็คงอาจจะต้องพักก่อน แล้วก็ เดี๋ยวค่อยไปดูเกมที่นอตติงแฮมครับ เราจะไปดูเกม Nottingham Forest จะเจอกับเชลซีในวันที่ 1 นะครับ แต่ว่าวันนี้ก็คงเข้าไปที่พักก่อนนะครับ อากาศที่อังกฤษเป็นไงฮะ ธรรมดาเนาะ
ก็เย็นกว่าบ้านเรานิดนึง
ก็
เย็นกว่าตู้เย็นบ้านเราหน่อย
ใช้คำว่าบ้านเกิดเมืองนอนได้ปะล่ะ
ได้ใช้ได้
ก็เดี๋ยวเราจะคนอื่นอาจจะนอนพักที่โรงแรมแต่ว่าเดี๋ยวเราจะ
เรานอนเต็นท์
เข้า บ้านพักบ้านเลยบ้านที่เราซื้อไว้ อุณหภูมิประมาณเท่าไหร่ครับพี่ชัยวันนี้
ตอนนี้10 องศาอยู่ครับ
ก็ธรรมดาสบายๆว่าจะสอดเสื้อซะหน่อย
ใช่ครับ อย่าเลยมึงดูกูยืนสั่นอยู่เลย
เอาละครับเมื่อมาถึงที่อังกฤษแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราต้องลองครับต้อง test เลยนั่นก็คือการดื่มน้ำก๊อกนะครับ เพราะว่าน้ำก๊อกที่อังกฤษนี่สามารถดื่มได้นี่ นะฮะลองดู ก็เขาว่าน้ำแต่ถ้าบ้านเราไม่น่าได้ครับ ก็ต้องลองน้ำนี้นี่ก่อนดีกว่า โอเคฮะได้อยู่ แต่คืนนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะ เป็นอะไรก็ค่อยว่ากันครับ แต่ว่าดื่มแล้วก็ไม่มีสีไม่มีกลิ่น ไม่มีรสอันนี้คือถูกต้องสำหรับน้ำเปล่านะฮะใช้ได้ครับถือว่าผ่านนะผ่าน ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สถานี King Cross นะครับ ใครที่เป็นแฟนของ Harry Potter ก็น่าจะคุ้นเคยกันดี แต่ผมไม่ใช่สาวกเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นที่ที่หนึ่งที่หลายคนจะต้องมาถ่ายรูปอะไรนะ ตอนที่เขาเข็นรถเข็นเข้าไปที่สถานีรถไฟอะไรที่อย่างหนึ่งแต่ว่าก็ไม่ได้อะไรแต่ก็ยังได้กระเป๋าผ้านะครับ ซึ่งด้านหลังเนี่ยเป็น ที่ขายของที่ระลึก แต่ว่าแถวที่ต่อมองไปทางนู้นฮะแถวที่ต่อ นั่นคือแถวที่คนกำลังจะต่อถ่ายรูปรูปนั้นนะฮะโดยที่น่าจะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำเราก็เลยตัดสินใจไม่ถ่ายเนื่องจากเราไม่ค่อยอินด้วยนะฮะนี่คือจุดหนึ่งที่คนจะต้องมาถ่ายรูปแต่ขอไม่ถ่ายแล้วกันฮะไม่ไหวจริงๆฮะดูภาพ เอาละครับเรามาในจุดที่ 2 ของวันที่ 2 นะครับ วันนี้เราอยู่ที่Tower of London นะครับ มันจะเป็น กำแพงสมัยก่อน ด้วยนะครับ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นสะพานที่เราเห็นกัน นะฮะแต่ว่าหน่วย MI6 ของ เจบอยไม่รู้อยู่ไหนฮะว่าจะไปถล่มซะหน่อยแต่ว่าก็คงสู้เขาไม่ได้นะครับ นี่ด้านหลังบรรยากาศ ก็ตามสไตล์ครับถ้าลอนดอนฝนไม่ตกถือว่าเป็นเรื่องแปลกนะครับ วันที่2ก็ล่อซะแล้วนะครับแหมเสื้อผ้าไม่ต้องลุ้นแห้งเลยครับตกแต่วันที่2เลย
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วส่วนใหญ่อะเวลาน้ำขึ้นจริงๆมันมาจากสภาพอากาศที่มันไม่ไหว ฝนตกต่อเนื่องกันเป็นวันๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะตรงเนี้ยมันไหลออกทะเล
เราอยู่ไหนครับพี่ชัยตอนนี้
เราอยู่ที่ Winter Wonderland นะผม
มันจะเป็นช่วงเทศกาลพิเศษสำหรับช่วงปีใหม่เท่านั้น
ถูกต้อง
ก็จะเป็นยกดรีมเวิลด์ไว้ที่นี่
ถูกต้อง
ก็จะเป็นพวกของเล่น เฟอร์รี่เทลชิงช้าสวรรค์อะไรเยอะแยะมากมายเดี๋ยวไปดูข้างในว่ามีอะไรครับ
ตามเข้าไปก่อน
ที่ Winter Wonderland นะครับก็เป็นสถานที่ที่จัดเฉพาะช่วงปีใหม่หรือว่าเขาดาวเท่านั้นนะครับก็ เป็นเหมือนกับการยกสวนสนุก เอามาไว้ที่นี่นะครับโดยที่มีแค่ประมาณวันที่2มกราคมเท่านั้นเองครับหลังจากนั้นก็จะไม่มีแล้วเราโชคดีที่มาในช่วงของการฉลองคริสต์มาสแล้วก็วันนี้วันที่31มกราคมครับเราก็เลยได้เห็นภาพบรรยากาศของสวนสนุกในต่างประเทศซึ่งตอนนี้ที่อังกฤษฝนตกตลอดเวลานะครับแต่ก็คนที่นี่ก็ไม่เรียกว่าล่าถอยเลยถือว่าเต็มที่เดี๋ยวไปดูบรรยากาศว่าข้างในมีอะไรกันบ้างครับ นี่ฮะดูวิธีการบีบซอสครับโอ้โห อย่างกระบีบนมวัวดูฮะดูฮะนี่ เข้าใจทำนะฮะ นี่เอาปากลองได้ไหม วันนี้ผมมาถึงสนามซิตี้กราวครับรังเหย้าของ Nottingham Forest เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ด้านหลังเป็นทางเข้านะครับของสนามที่ตอนนี้เราได้ตั๋วมาแล้วนะครับแล้วก็ match day จะเป็นเกมที่เชลซีครับมาเยือนฟอเรสต์ ฟอเรสต์อย่างที่เราทราบครับเป็นแชมป์ยุโรป 2 สมัยนะครับก็ถือว่าเป็นทีมเก่าแก่แล้วก็สนามมีความคลาสสิกมากๆเรากำลังจะเข้าไปครับตอนนี้ประมาณบ่าย 3:30นะครับบอลจะเตะประมาณ 4:30นะครับอีก1ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะได้ดูบรรยากาศในสนามซิตี้กราวด์กันครับเอาละครับตอนนี้เราอยู่ในสนามซิตี้กราวด์ครับนี่คือบรรยากาศสดๆเลยครับนี่คือหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอังกฤษทีมหนึ่งนะครับ ก็ 23 ปีที่เขาขึ้นชั้นมาเล่นใน Premier League นะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูจากภาพบรรยากาศด้านนู้นครับจะเห็นสแตนที่เป็นมีการเขียนเรื่องของ trophy นะครับ trophy นะครับว่าพวกเขาได้นี่ครับผู้รักษาประตูครับ ดีนเฮนเดอร์สัน นะฮะนี่คือบรรยากาศสดๆเลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ นี่คือสแตนฝั่งของเชลซีครับจะเป็นทีมเยือนนะครับ
It's a charity raising awareness for the refugee crises all over the world. And to mark this occasion, Nottingham Forest for UNHCR Chief Exec Emma Czarniawski, a framed shirt. And you can see the pair of them with us pitchside at the moment, and a warm welcome.
พอดีบรรยากาศผู้เล่นเชลซีกำลังลงซ้อมพอดีเลยนะครับเราก็เลยได้เห็นบรรดานักเตะเชลซีด้านหลังครับนี่ นะด้านหลังครับก็ ชุดใหญ่สำรอง ประตูออกมาวอร์มก่อนนะครับเป็นเกป้า เท็ดดี้ชามันโลเบตติเนลี่ ถ้าใกล้สุดตรงนี้ก็น่าจะเป็นมาร์คูคูเรย่ากับคาริดูคูลิบารีครับนี่คือบรรยากาศครับ
Flight to place number City Ground Malls in the top right.
สวัสดีพี่ใบท่านผู้ชมครับทุกท่านขอนำท่านผู้ชมมาชมการถ่ายทอดสดฟุตบอล Premier League ของอังกฤษคู่ที่ 2 คืนนี้นะครับ ระหว่างนอตติงแฮมฟอเรสต์เล่นที่ซิตี้กราวด์ต้อนรับการมาเยือนของเชลซีวันนี้ในส่วนของผู้บรรยายก็จะมีคุณปฐมภพอินบำรุง และผมอัชพงศ์ศรีมารับหน้าที่ผู้บรรยายนะครับ
สนามครับมีการยืนปรบมือให้กับเปเล่ครับราชาลูกหนังโลก
ถึง คลองบอดวลกับวอลเล่า เปิดมาเสาแรกฮาวเวิร์ดอุกโนต้นคานแล้วซัดที่1-1-0โดยเซอร์ลิงโอ้โหเฮนเดอร์สันไปยืนลุ้นเลยครับโอ้โห
Score for Chelsea. Number 9, Pierre-Emerick Aubameyang.